หนึ่ง นะครับพี่น้องมาถือเอานะครับเอาถ่ายรูปสักเนาะนี่เราจะได้เอาไปโชว์นะกลับไปบ้านพี่น้องนี่จะได้เห็น นะครับไปเที่ยวมาแล้วสระแก้วเนาะ พี่น้องบ้านใกล้เคียงอยู่ใกล้ๆกันเนาะ นะครับนี่ต้นทับป่าก่อนที่เราจะได้ไปแห่เอามาถ่ายรูปก่อนก็ได้เนาะเอามาถ่ายรูปก่อนก็ได้ นะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเลยเดี๋ยวตั้งต้นเลยนะครับตั้งต้นเลยพี่น้องเราหลายๆท่านหลายๆคนจะได้ร่วมแห่ ถ่ายรูปซะ เอาให้ได้ครบเอาให้ครบนะครับพี่น้องที่มาจากที่ไกลจะได้ ถ่ายรูปนะจะกลับไปบ้านจะได้ไปโชว์ นั่นแหละเอาไปมัดใช้ต้นผักไก่ด้วย นะครับผู้ที่ถือผ้าไตรนะครับผู้ที่ถือผ้าไตร เอา ถึงสัก เอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเรารอก่อนนิดนึงเรารอก่อนนิดนึงเนาะเครื่องเสียงเดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่น้อง กำลังเดินทางมาก่อนนี่ตอนนี้พี่น้องกำลังเดินทางมาเอาตอนนี้ถ่ายรูปก่อน นะผู้ที่จะถ่ายรูป ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเรารอเอาบุญร่วมกันหลายๆคนนะครับรอหลายๆคณะที่ นี่ท่านได้ตั้งใจเอาแล้วแต่ยังมาไม่ถึง นะครับ
นี่มากวันนี้ก็สวัสดีนะวันนี้ก็มากหน้าหลายตาโอ้โห มาจากของหาดมั่งมาจากสระบุรีมั่ง ประจันตคามมั่งโอ้
นี่ผัดมาม่าเนาะผัดมาม่า
โห เดี๋ยวรอหน่อยเนี่ยก็ยังมาจากจันทบุรี
ลงทาน นี่แม่ค้าหนุ่มหวาน
เดี๋ยวก่อน
ลงทานมันนี่เรงศรัทธา
หลวงปู่นะ
มาลังไหลมานี่สายสระบุรี สระบุรีอยู่ทางไหนเนี่ย
อันนี้ออกช่องไหนอ่ะ
อ๋อ ยังหาช่องไม่ได้
ขอโทษนะคุณพ่อคุณแก เล่ด้วยจะเล่าอะไรให้ฟัง
ได้
พวกเราหลายๆคนเคยเห็นพระทะเลาะกับใครไหม เคยเห็นไหม ฮะ มึงอย่าเล่ เคยเห็นไหม
วันนี้ลงทานเยอะครับ
พระโดยมากจะไม่ขัดคอกันไม่ทะเลาะกับใครหรอก
กฐินสามัคคี วัดบ้านเจ็ดหลังครับกลุ่มศรัทธา
นะ
สายทานลงทานเยอะแยะเลยครับ
เพราะเวลาเราถวายข้าวท่านน่ะ
อาหารมากมายเลยครับ ข้าวหวาน
ก็โดยมาก แด่ท่านผู้เจริญมา ท่านจะมาว่าอะไรเราล่ะ ทีหลังก็จำไว้มั่ง
ท้องฟ้าสดใสนะครับ
พวกคุณผู้หญิงเนี่ยเวลาเอาข้าวให้เฮ้ยแพง
เอาสวัสดีครับผู้ใหญ่
เวลาเอาข้าวให้สามีเราก็ต้องบอกเลยว่า
ครับอันนี้ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 13นะครับผู้ใหญ่พัฒนาอันดับหนึ่งของ
ข้าแต่สามีผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายทีหลังอ่ะเขาจะได้ไม่ดุไม่ด่าเรา
เพราะว่า คือว่าทำงานแต่เช้านะครับ ไม่มีเวลาแต่งตัว
เป็นอย่างนั้น
นะครับ เพราะว่าต้องมาดูลูกบ้านแต่เช้า
บอกกันมันไม่ค่อยจำกันเลยพวกสูอ่ะ
ครับขอบคุณครับผู้ใหญ่หมู่13นะครับ ผู้ใหญ่พัฒนาของเรา
มาถ่ายผู้ใหญ่เนี่ย
ครับ
ไปไหนแล้วมัคคทายก
อันนี้เป็น
พักได้หยุดเลย
วิดีโอคอลนะครับ ออกช่อง YouTube นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับผู้ใหญ่บ้านหมู่13นะครับ ผู้ใหญ่ใหม่ที่พัฒนามาแรงจริงครับ ของจังหวัดสระแก้วนะครับ ขอบคุณครับ
ถ่ายนี่ให้หน่อย ถ่ายรูปให้หน่อย
ถ่ายก็ได้